สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะวันนี้ก็จะเป็นขนม อ่าชิ้นที่สามที่ รีวิวไปครับต่อจากสองชิ้นแรกก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นขนมซึ่ง มาใหม่ครับผมซึ่งผมไปอ่าได้เข้าไปในเซเว่นครับก็ไปเจอ เพราะว่าเห็นแบบมีเพื่อนๆในกลุ่มครับบอกว่า ช่วงเนี้ย การ์ดดราก้อนบอลครับผม จะหาไม่ค่อยเจอแต่ว่า จะมีเป็น เรียกว่าเป็นของเล่นนะผมซีรีส์ในลายของ อ่าดาบพิฆาตอสูร นอกจากจะมีกล่อง ที่เห็นด้านหน้านะครับก็ยังมี นี่ครับ เป็นขนมอีกสองชิ้นนะผมก็ ทั้งสามชิ้นนะครับจะเขียนเหมือนกันว่า only only at seven คือมีขายเฉพาะใน เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นนะครับแต่ว่า ไอ้สองชิ้น เดี๋ยวไว้ ดูคลิปรีวิวอีกคลิปถัดไปแล้วกันครับโอเควันนี้ก็ ถึงคิวของ ตัวนี้ครับ BIGGA เป็น อ่าเรียกว่าเป็นขนม เรียกไงเวเฟอร์สอดไส้ใช่ไหมครับ จะเรียกว่าแบบนั้นใช่ไหม ก็เป็นเนี่ยด้านข้างเขียนว่าเป็น wafer stick ครับผมเป็น สอดไส้ช็อกโกแลตครับผมนี่ นี่ก็น่าจะเป็น แบรนด์ของขนมนะครับก็ไป แบบ X กับนี่ครับ Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูร ก็ เป็นตอนศึกรถไฟนิรันดร์ครับเป็นอ่าภาค The Movie นะครับผม ก็ สังเกตนะครับหน้ากล่องก่อนนี่ครับจะแถมจะเขียนได้ว่าฟรีสายคล้องคอนี่ครับมีทั้งหมดสิบสองแบบให้สะสม ก็สิบสองแบบจะเป็นแบบไหนนะเนี่ยครับมาดูครับ ด้านหลังครับผมจะโชว์สิบสองแบบทั้งหมดให้ดูนะครับแล้วก็เหมือนจะ ไม่มีให้ลุ้นลายพิเศษเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นลายแบบ ให้ดู รายละเอียดทั้งหมดเลยครับ ถามว่าลายไหน ดูพิเศษที่สุดดูแปลก กว่าเพื่อนที่สุด อ่าน่าจะเป็นลายนี้ครับผมลายที่สาม ซึ่งจะมีเป็น เป็นลายเสื้อของพระเอกนะครับแล้วก็มีแบบเป็นลายที่เป็นต่างหูครับนี่ก็จะดูแปลกกว่าชาวบ้านครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่ากล่องที่ผมได้มาเนี่ย จะได้เป็นลายอะไรซึ่ง ผมตามหาประมาณ เกือบเกือบสิบเซเว่นนะผมได้มาเพียงแค่กล่องเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่า อ่าขนม ที่สองชิ้นที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับได้มาเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันในคลิปถัดไปครับโอเค มาเปิดดูกันครับ มาลุ้นกันดีกว่าว่า เราจะได้เป็นสายคล้องคอ เป็นลายอะไรแต่ ผมลุ้นอะอยากได้ แบบลายที่สามนะครับ สิ่งแรกที่ออกมาก่อนก็จะเป็น อ่าขนมนะครับผมนี่ขนม เดี๋ยวมา แกะ กินขนมกันก่อนนะครับ ก่อนจะไปดู ของด้านในนะครับ นี่เรามาชิม รสชาติกันดีกว่าครับ เปิดออกมานี่ครับผมเป็นอ่า ขนมเวเฟอร์สติ๊กนะครับ ขนาดก็ประมาณหนึ่งนิ้วครับ นี่ มากินดูครับ รสชาติก็ ว่า อร่อยใช้ได้เลยนะครับ เฮ้ยนะ มาดูกัน สายคล้องคอดีกว่าว่า จะได้สายสีอะไรมาลุ้นกันครับ พึบ เป็นสาย ลายไฟนะครับผมก็ นี่ครับผมเป็น สาย แบบที่สิบสองนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด ตัวสายกันเลยครับนี่ สายก็จะเป็นสาย วัสดุก็เป็นวัสดุ สายคล้องคอนะครับก็ ถือว่า เหนียว แล้วก็ดูทนทานดีครับ นี่ครับดูครับเวลาผมดึงเนี่ยดูทนทานดีนะครับ นี่ครับมาดูสีใกล้ๆครับ นี่ ลวดลายจะเป็นรูปไฟนะครับแล้วก็จะเขียนไว้ว่า เลนโกคุ นี่ ก็ ตัวคล้องก็ถือว่า เนี่ย เห็นในรูปไหมครับ ตัวคล้องดูเล็กนะครับแต่ พอเป็นของจริงเนี่ย ตัวคล้องนี่คือใหญ่มากเลยนะครับ คือผิดกับในรูปเลยนะครับนี่ ดูครับตัวคล้อง นี่ก็ เป็นการปรับ ขนาดครับของ สาย โอเค ในกล่องก็จะ ไม่มีอะไรแล้วครับมีประมาณนี้ครับมีเป็นสายแล้วก็ขนมเวเฟอร์สติ๊ก โอเคก็ น่าจะ จากกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะเป็นรีวิวสั้นๆนะครับผมเป็น ของ สินค้าของเล่นของแถมที่แถมกับขนมมานะครับนี้ ก็เดี๋ยวไว้ รอติดตามในคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะเป็นขนมชิ้นไหน ก็มาลุ้นกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ใครมีคำถามมีอะไรอยากจะถามมาจากคอมเมนต์หรืออยากให้รีวิวแล้วก็ มาคอมเมนต์ถามและบอกกันได้นะครับใต้คลิปนี้เลยครับผมโอเค ไปแล้วครับผมไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ